สวัสดีผู้ติดตามที่เข้ามารับชมกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับหลังจากที่ฝนตกครับ ผมขอมาฝากท้องอาหารมื้อเย็นไว้ที่ร้านติดมันหมูกระทะนะครับอ้าวเอาละสิ หลังจากที่ฝนเพิ่งตกไปนะครับ แต่ว่าตกไม่เยอะนะที่ศรีราชานะครับ ร้านนี้นะครับอยู่ทางที่จะไปเจปาร์คศรีราชานะครับ ก็ลองมา search หาข้อมูลกันดูได้นะครับ ที่หน้าเพจ Facebook เขาก็มีนะครับ ก็ลองหาข้อมูลดูนะครับ นี่บรรยากาศตอน 5:30 ครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือรถเริ่มมาจอดเยอะแล้วนะฮะ นี่ครับร้านอยู่ติดถนนนะครับ ไปมาสะดวกนะครับท่านผู้ชมลองหากันดูได้นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับ แล้วก็พาไปดูอาหารด้วยนะครับว่าที่ร้านนี้นะครับเขามีอาหารหลากหลายมากมายขนาดไหน แล้วก็มีเยอะขนาดไหนครับทำไมคนถึงมาที่นี่เยอะ และนี่คือบรรยากาศภายในครับ นี่แค่ช่วง 5:30 นะครับ โอ้โห คนแบบเริ่มมากันเยอะแล้วนะ นี่อันนี้ก็จะมีไอติมด้วยนะครับ นี่ครับไอติมเยอะเลยนะ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ รสสตรอเบอรี่รสนมฮอกไกโดนะครับ แล้วก็มี รสวานิลาช็อกโกแลตชิพนะครับ ขนมก็มีนะครับ นี่ฮะ โอ้ดูสิครับ ผลไม้ก็มีนะครับบราวนี่ครับ แล้วก็คัพเค้กนะ แตงโมนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนพวกผักนะ นี่เป็นขนมจีนนะครับ ขนมจีนรู้สึกจะเป็นแกงป่านะ แต่ผมไม่ได้ชิมนะครับ อันนี้ นี่ไง ขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้น ไม่รู้เด็ดหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ลอง ใครที่ชอบทานข้าวนะครับ ก็มีข้าวผัดให้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ยำ อันนี้ยำบอกเลยว่ารสชาติเด็ดมากๆครับ ผมชอบเลยนะ รสชาติจัดจ้าน แล้วก็กลมกล่อมมากๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกผัดหมี่นะครับ ผัดหมี่ตรงนี้ อาหารหลากหลายนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นมักกะโรนีนะครับ ผัดมักกะโรนี แล้วก็จะมีหมี่หยกให้ด้วย อ้าว ใครที่ชอบกินหมี่หยกเชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหนังไก่กรอบนะครับ มีไก่ทอดด้วยนะครับ ถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นกุ้ง นี่เป็นกุ้งกรอบนะ เป็นกุ้งกรอบ เฟรนช์ฟรายของกินเล่น ไส้กรอกอีสานเขาก็มีให้นะครับ ขิงดองผักมีหมดเลยนะครับ ไส้กรอกนี้เป็นไส้กรอกชีสนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีนักเก็ตครับ แล้วก็เฟรนช์ฟราย ใครที่ชอบเนื้อสไลด์หมูสไลด์ก็มีนะครับ นี่ทางฝั่งเนื้อก็มีนะครับ เป็นเนื้อสไลด์นะ ว้าว หยิบแต่พอดีนะครับท่านผู้ชม ถ้าหยิบมาคืนนี่เห็นเขาบอกเขียนป้ายไว้อยู่นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าหยิบไปแล้วหยิบมาคืนที่เนี่ยโดนปรับถาดละ100 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหยิบแต่พอดีหมดแล้วค่อยมาทานใหม่นะครับ นี่ครับ เนื้อเสือออส <laughs> นี่จะเป็นเนื้อหมูสไลด์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเนื้อหรือหมูนะ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องเนื้อนะครับ แต่ว่าใครที่ชอบทานพวกเนื้อสไลด์เนี่ย พวกหมูสไลด์เนื้อสไลด์เนี่ย บอกเลยว่าที่นี่มีให้กันแบบจุกๆเลยนะครับ เบคอนมีนะครับ 3 ชั้นมี ดูสิ ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ เอามาเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟใหม่ๆตลอดเลยนะครับ คือให้กันเยอะๆเลยนะ ถัดมาในโซนของน้ำจิ้มนะครับ ก็มีหลากหลายเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซุกี้นะครับ น้ำจิ้มซอสบาร์บีคิว น้ำจิ้มงานะครับ แล้วก็ โอ้เยอะเลยนะครับ บอกเลยว่าเยอะ เยอะมากๆนะครับ ผมก็ไม่จำอ่านชื่อไม่หมดนะครับ แต่ว่าน้ำจิ้มเท่าที่ผมลองแล้วรสชาติ สำหรับผมผมโอเคเลยนะครับ คือรสชาติเด็ดมากๆ แซ่บเลย บอกเลยว่าแซ่บเลยสำหรับผมนี่คือผ่านนะฮะ ผ่านแน่นอน ในโซนของสดครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับ ดูดิครับ โอ้โห ดูดิ เยอะมากๆครับ พนักงานเติมให้ไม่มีกั๊กเลย นี่ครับ ตักกันได้ตามสบาย โอ้โห ดูสิครับ สดๆ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาในด้านของน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มก็มีเยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำผลไม้ก็มีนะครับ น้ำเปล่าก็มี น้ำอัดลมก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวยของจริงนะ ไม่ใช่เก๊กฮวย <laughs> แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รู้กัน อันนั้นไม่ใช่นะครับ เก๊กฮวยของจริง นี่ก็จะเป็นพวกน้ำอัดลมนะครับ นี่ น้ำแข็งมีไม่อั้นนะครับ สามารถมาตักได้สบายเลย เอาละครับ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาสังหารกันแล้วครับ โอ้โห ท้องร้อง ท้องร้องมาก <laughs> อ่ะ อันนี้แฟนผมก็จะกินมาม่านะครับ ผมก็จะเอากุ้งเอาหมึกมานะครับ แล้วก็มีหมูมาด้วยนิดหน่อยนะครับ ก็ตักมา เขาเรียกว่าเป็นเซตลองเชิงก่อน เออใช่ มีซูชิด้วยนะครับทุกคน นี่ครับซูชิ ลืมถ่ายทุกคนดูเลยนะครับ นี่ครับ มีหลากหลายหน้านะ รสชาติดีเลยนะครับ รสชาติดีเลย ผมบอกเลยว่าผ่านทุกเมนูนะครับ ผ่านทุกเมนูเลยสำหรับผมนี่คือผมชอบมากนะ คือน้ำจิ้มเด็ดนะครับ เนื้อสดนะครับ ของสดสะอาดนะครับ น้ำดื่มก็ refill ได้ไม่อั้นนะครับ บรรยากาศภายในนะครับ ก็เป็นกันเองนะครับ ชิลๆนะ อันนี้คือของที่ผมเอามาเซิร์ฟๆลองชิมดูก่อนนะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ คุ้มค่าครับ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงๆครับท่านผู้ชม ลองมาดูได้นะครับ โอ้โห ดูกุ้งนี่ครับ เป็นไงครับ สดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ยังเขียวๆอยู่เลยนะ ตาก็ยังดำปีอยู่เลยนะครับ นี่ครับ โอ้ ดูครับลูกชายผมโซยแล้วครับ ไม่รอใครแล้ว <laughs> นี่ครับ เนื้อย่าง บอกเลยครับว่ากลิ่นหอมมากๆอ้อใช่เขามีเนยให้ทุกคนด้วยนะ เผื่อใครอยากย่างเนยนะครับ มาครับทุกคนมากินข้าวกัน ดูครับ น้ำจิ้มยั่วๆ อันนี้เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะครับ น้ำจิ้มปิ้งย่างบาร์บีคิวนะ โอ้ เห็นไหมครับ ชุ่มฉ่ำมากๆดูเลยครับ น้ำจิ้มคือดีเลยครับ บอกเลยว่าดีมากๆ เข้มข้นครับ อร่อยจริงๆ สูตรนี้นะครับ น้ำจิ้มปิ้งย่าง เขาเขียนว่าน้ำจิ้มปิ้งย่างนะ สูตรนี้นะ สีน้ำตาลนี้ ใครที่ลองไปชิมแล้วนะครับ แล้วใครที่เห็นคลิปนี้ตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่คือโทษผมไม่ได้นะครับทุกคน <laughs> ดูครับ อันนี้คือเอามาลองเทสดูนะครับ ว่าอร่อยไหม บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง คุ้มค่าทุกราคา คุ้มค่าทุกบาทจริงๆ อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรผมนะ แต่คือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ อันไหนดีเราก็บอกว่าดี อันไหนไม่ดีเราก็บอกไม่ดีนะฮะ ดูสิครับ โอ้โห เนื้อร้อนๆเลย อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นลูกชิ้นที่มันมีไส้ครับ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้ <laughs> โอ้โห เพิ่งขึ้นจากเตามาร้อนๆอ่ะ แล้วจิ้มลงไปนะ โอ้ย นี่ไงครับ เด้งๆเลย อร่อยมากๆจริงนะครับ บอกเลยว่าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วว่าใครที่ไปกินพร้อมกันกับผมในวันนี้แล้วถ้าเกิดเจอคลิปผมนี่ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นี่ครับ กุ้ง โอ้โห ตัวน่ารักน่ารักเลยนะ คือตัวไม่ได้น่าเกลียดนะ คือตัวใหญ่พอประมาณเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ ตัวประมาณกลางๆครับ อันนี้ ดูครับ แต่ว่ากระทะอันนี้ผมบอกว่ามันตื้นไปหน่อยนะ เป็นกระทะหมูกระทะก็จริงแต่ว่าตรงเนี้ยมันตื้นนะครับ ตรงที่บริเวณที่ใส่น้ำอ่ะ แต่ก็ถ้าเทียบกันแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่นะ ก็คือเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะครับ ทุกอย่างนะครับมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับท่านผู้ชม ที่นี่จอดรถสะดวกนะ ที่จอดรถนี่คือแบบมีกว้างนะครับ มีแบบอย่างกว้างเลยนะครับ คือมาได้สะดวกนะครับ คือ กี่โต๊ะกี่โต๊ะก็คือรับได้นะครับ รับได้ น้องๆเด็กเสิร์ฟบริการดีนะครับ เมื่อจัดของคาวกันไปแล้วครับ ก็ตบท้ายด้วยของหวานครับ ก็จะมี shortcake นะครับ ฝอยทองนะครับ แล้วก็ shortcake อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรเม็ดอัลมอนด์เหรอ อัลมอนด์สไลด์หรืออะไรสักอย่างนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แล้วก็มีไอศครีมนะครับ โอ้ซึ่งขาดไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่ผมเลือกนมฮอกไกโดนะครับ นมหมีแล้วก็โอริโอนะครับ มาชิม บอกเลยว่า อร่อยเด็ดทุกเมนูจริงๆครับ ฟินมาก แล้วตอนนี้ครับยิ่งมืดคนก็ยิ่งเยอะนะครับท่านผู้ชม ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็ลองแวะมาลิ้มชิมรสกันได้นะครับ ที่ร้านติดมันหมูกระทะนะครับ สำหรับคลิปนี้ในวันนี้คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ